ครับสวัสดีครับรัฐหยุดครับ อ๋อ เอามาปลื้มมั้งน้อง อ๋อที่เพิ่งแต่งงานวันนั้นใช่ไหม อ๋อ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 เออพันปลื้มมั้งน้อง อ๋ออีสร้างบ้าน สร้างบ้านสร้างบ้านนั้น เรื่องเล็กเลยน้องต้องมาขออนุญาตที่อบตก่อน ไม่ใช่ก็บ้านเลขที่ ก็บ้านเลขที่ก็เตรียมเพื่อแต่ถ้าน้องอีสร้างบ้านนั้นน้องมาขอที่อบตก็เดี๋ยวขออนุญาตก่อสร้าง อ่า อ่าสร้างที่ของใครน้อง เก่งนะ เออแต่งงานไม่กี่วันนี้ทำสร้างบ้านแล้วนะครับเอาสร้างที่ดินเอาปณิกรที่ดินนั้นของใคร ของเองว่าของเมของเมอ่าของเมปณีถ้าของเมน ต้องให้เมยินยอมกันนั่น เออรู้เลยว่าเมให้ตัวเองสร้างนั่นแต่ว่าวันนี้อันแกสร้างเลยถ้าวันหลังแกขุบไม่อยากให้สร้างขึ้นมาล่ะอบตเวลาอนุญาตทำเพื่อเพราะฉะนั้นเอาเรื่องเล็กก่อนที่ดินของใครถ้าที่ดินของเมมันที่ตัวเองหวานตัวเองก็ให้เมเซ็นยินยอมมาก่อน นะนั่นเขาเรียกหนังสือยินยอมให้ปลูกสร้างในที่ดินของของเม และก็เอาโฉนดที่ดินหนังสือยินยอมมัน และก็บัตรประชาชนของเมสำเนาบัตรประชาชนนะ สำเนาบัตรประชาชนตัวเอง สำเนาโฉนดที่ดิน อ่าสำเนาทะเบียนบ้านอ่าได้แล้วนะ สร้างหลังเท่าไหร่ หกคูณเก้าอ๋อหกคูณเก้าหกคูณเก้าเก้าหกเท่าเด้ อ่าไม่เกินร้อยห้าสิบตารางเมตรถ้าไม่เกินห้าร้อยห้าสิบตารางเมตรนั้นไม่ต้องเขียนเว็บได้มากนี่ที่ถ่ายเผาวันอบตเราวันออกข้อบัญญัติไว้ว่ายกเว้นอำนวยความสะดวกให้ประชาชนถ้าไม่เกินร้อยห้าสิบตารางเมตรตัวเองเอาจะพอหนึ่งนะครับพังบริเวณแผนที่สังเขปสังเขปว่าถ้าวิ่งไปทางนู้นเชิงเตจะมาบ้านตัวเองเข้าซอยไว้ลงทางนี้บ้านตัวเองอยู่มุมไหนก็เรียกแผนที่สังเขป อันที่สองพังบริเวณ พังบริเวณก็คืออ่าว่าในที่ดินแปลงนี้โฉนดแปลงนี้นะครับสี่เหลี่ยมแปลงนี้บ้านตัวเองอยู่มุมไหนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างซ้ายข้างขวาของโฉนดที่ดิน อันที่สามแปลนพื้น บ้านที่ตัวเองบอกว่าหกคูณเก้าวันหกคูณเก้ามีห้องนอนตรงไหนห้องน้ำตรงไหนห้องส้วมห้องอ่าห้องหนังเล่นตรงไหนห้องครัวตรงไหนมีประตูตรงไหนหน้าต่างตรงไหนเขียนถาวันพอ เออไม่ต้องเอารายละเอียดว่าต้องใช้กระเบื้องหล่นขูกระเบื้องหล่นเนี่ยไม่ต้อง นะ เลยก็มายืนเดียวบต ยี่สิบยี่ไม่เกินสามสิบบาทจะแบบนี้ นะมายืนก่อนต่อสร้างนะ เออมายืนอบตถึงเดียวเจ้าหน้าที่ที่กองช้างเนี่ยเขาจะไปตรวจว่าเจ้าหน้าที่ดินตรงนี้ที่ตัวเองสร้างกันนะครับมันอยู่ตรงไหนถูกต้องไหมนะเอาหลักฐานที่ดิน นะครับสำเนาทะเบียนบัตรประชาชนถ้าหลักที่ดินเมมันตัวเองว่าก็คือให้เอาหนังสือรับรองของเมมานะครับแล้วเอา พังบริเวณนะว่าตั้งอยู่ตรงไหน นะครับเปลี่ยนพื้นนะเปลี่ยนพื้นก็คือเขียนว่านะครับมีห้องตรงไหนในในในบ้านหลังนี้ เออถาวันไม่ต้องไปจ้างเขียนออกแบบมากๆไม่ต้องเขียนออกแบบไรนะมายืนเดียวอบตก่อนนะ อืมถ้าผันพื้นมาที่โต๊ะที่กองจัง นะได้ได้น้องได้ได้ได้โอเคน้องครับครับสวัสดีครับ